จิเหมือนเดิมนะครับ ก็ กีบหนึ่งพันซากุระ ร้องได้ครับ จัดไป one two three นายพลผ่านศึกมาเป็นร้อยคือใครไม่รู้มาก่อนมายิงสาว เช่นนางคณิกามาเลยมาสบครับวันนี้มาเลยเป็นนักบุญเสิร์ชมามีละ ขึ้นแนวอาย ทุกสามสี่ใช่ป่าวะเออช่างมันข้ามประตูไป เส้นชัย เมื่อเราไปถึงฝั่งโลกสว่างใส เสียงยินดีในฉากรับตอนสุดท้าย ดอกไม้บานกีบหนึ่งพันซาก กีบหนึ่งพันในแจกันจัดเลี้ยงไว้ราวดอกไม้ รู้สึกเหมือนกูรัดยังไงก็ไม่รู้เออแค่นี้แหละกูจำไม่ได้